ทริปนี้เราเดินทางขึ้นเหนือ พาคุณผู้ชมทุกท่านไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ต้อนรับสู่บรรยากาศหนาว อุณหภูมิแค่ 5 องศา ใช้เวลาเดินทางยาวนานถึง 12 ชั่วโมง จุดหมายแรกของเราก็คือ ดอยอินทนนท์
กำลังจะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ
หลังจากนั้นเราจะเดินทางไปกันที่ม่อนแจ่ม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ พวกเราก็จะไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะไปที่ไหนกันบ้างก็รอดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พวกเราขอตัวขึ้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวรถจะออกก่อนโอเคไว้เจอกันครับผม ไปขึ้นรถ รถขึ้นดอยอินทนนท์ ใช่ป่ะอาร์ตมันเป็นออกกล้องแทนละ ผมว่าเป็นตากล้องแทนกำลังจะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ นี่เลย หลังจากนั่งรถมาประมาณ
2 ชั่วโมงครับ
12 ชั่วโมง <laughs> จะมืดหน่อย โอเค เดี๋ยวไว้เจอที่ดอย สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่บนดอยแล้วเนาะ ดอยอินทนนท์นะครับ จังหวัดเชียงใหม่แล้วตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาถึงแล้ว หลังจากนั่งรถมาก็อยู่ประมาณหลายนาทีอยู่ เลยครึ่งชั่วโมงอยู่อ่ะเดี๋ยวผมได้โชว์เลยครับทุกคน เห็นควันปะเห็นควันออกจากแมสปะ เห็นปะวะ โอ้โห
อยู่ไหนแล้ว ที่เขาเข้าแต่เลย
ควันออกจริงครับควันออกจริง ตอนนั่งรถมาโคตรหนาวครับทุกคน แต่พอลงมามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่วะมันก็ทนได้อยู่แหละ แต่มือเย็นมากเลยเย็นเฉียบเลย อีกข้างนึงนี่ถอดถุงมือแล้วเนี่ย
ไม่มีสัญญาณอ่ะแต่ให้เขาบอกว่า5 องศาวะ
เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนตอนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ไหน
ทางจะขึ้นยอดดอย
ดูหมอกครับ ดูหมอกครับทุกคน มันมีทางเดินขึ้นมาอีกถึงยอดดอยอินทนนท์นะ แต่ดูตอนนี้โอ้โหหมอกขาวเลยอะ วันนี้เรามากัน2คนนะ คือตากล้องอีกคนหนึ่งไม่มาด้วย ตากล้องอีกคนหนึ่งนี่คือติดธุระ ไม่ได้ติดธุระหรอกมันไม่มา
ไป
ทุกคนตอนนี้เดินขึ้นมาแล้วครับ มือเย็นไปหมดแล้วอ่ะ <laughs> มือตากล้องสั่น ตอนนี้
อยู่ที่เจดีย์ดอยอินทนนท์
ถึงยอดดอย เจดีย์ดอยอินทนนท์นะ หนาวจริงว่ะ เรามาเยือนแล้ว
โอ้ย เหมือนอยู่ป่าอเมซอนนะ นนท์เป็นไร
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แข็งไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเห็นแม่คะนิ้งหรือเปล่า
เห็นมี
ไม่ใช่แล้ว มันเป็นน้ำ
น้ำค้าง
น้ำค้างตกเหรอวะ
โอ้ยข้างหน้ามองแค่ไม่เห็นทาง
ดูนู่นดิ
มองไม่เห็นอะไรแล้ว
ขาวให้หมดเลย
6 องศานนท์
โอ้6 องศา ไปดูเลข6 องศาครับ สุดจริง สุดจริงไม่จริงดัง
แต่ตอนนี้กูจะเลิกถ่ายแล้วกูไม่ไหวแล้วแดงหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ไปเข้าน้ำก่อนให้ตากล้องเลิกถ่ายก่อนเดี๋ยวใส่ถุงมือไปก่อน
เออ โอเค
เราไปเจอข้างล่างดีกว่าตอนนี้หนาวจริงหนาวจริงไม่ไหวแล้วพักก่อนพักก่อน
ปิดเลย
ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินชมบรรยากาศจุดยอดสูงสุดของดอยอินทนนท์นะสูงสุดของแดนสยามเสร็จมาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนก็แล้วแต่ทัวร์เลยครับตอนนี้อยู่ที่ทัวร์อย่างเดียวเราไม่ได้เป็นคนกำหนดด้วยเรามากับทัวร์แล้วครับผมก็อยู่ที่ทัวร์ว่าจะไปไหนกันต่อรอรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันว่าเราจะไปที่ไหนไว้เจอกัน กำลังขึ้นไปไหนนะวัดพระธาตุ
อ่า
กำลังจะขึ้นรถรับส่งต่อแถวครับผม นู่นเลยนู่นเลย เจอกันข้างบนดีกว่าตอนนี้หนาวไม่อยากจะพูดอะไรมากมายแล้วหนาวมาก โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัดพระธาตุชื่อเต็มชื่ออะไรเรียกยากมากเลยผมขอไม่เรียกแล้วกันผมกลัวเรียกผิดมาก
ครับ ครับผม
คงเข้าใจผมนะคือว่าพวกเรามากับทัวร์ เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าเราจะไปที่ไหนได้บ้าง
เออ ทางขึ้นแล้วสวยแล้ว
ทางขึ้นสวยเนาะ
สวยสวย ไปต่อครับคุณนนท์ เชียงใหม่ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกครับดีใจดีใจและเป็นประสบการณ์ครั้งใหม่ๆจบจากอีต่องก็มานี่เลยครับ สุดจริงๆเลยพวกเรา เราอยู่ที่ชัยเหมียง
อา
เชียงใหม่ ถูกแล้ว ที่ไหนอาจารย์นี่เหรอ
สวยนะ วิวนี้โอ้โห สุดเขตประเทศไทยเลยอะ
ทุกคน สุดจริง สุดติ่งกระดิ่งแมว สวยสวย
อะไรสวย
วิวสวย
<laughs> เล่น
วิวสวยวิวสวย มีสกายวอล์กไหมสกายวอล์กเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่เป็นกระจกอะ
เออนั่นแหละ
ตรงไหนวะ
สกายวอล์กคือแบบเหมือน
เออ
ทางเดินอ่ะ
ทางเดินบนกระจกอะ
เออ
สวยๆอะ
ไป มึงมัวแต่ถ่ายรูปโอ้โห
เอา ไอ้ตากล้องทางการไม่มานะเนี่ย
ที่ตกเตียงอ่ะ
ที่ตกเตียงที่อีตองอะเนี่ยตากล้องทางการเรา ทุกคนก็วัดพระธาตุเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้นะครับเราจะไปที่ไหนก็รอติดตามนะครับว่าเราจะไปไหนกันต่อเก็บไว้เจอกันครับผมผมขอเก็บภาพเก็บบรรยากาศเก็บรูปก่อนนะครับไว้เจอกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาจากดอยอินทนนท์แล้วเนาะก็ระหว่างทางก็แวะตลาดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูว่ามีของกินอะไรบ้าง
จะมี อ่า
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มะม่วงหิมพานต์280แล้วก็สตรอเบอรี่ถุงเท่าไหร่นะ100
101
ไปกินที่พักเราเนาะก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่อื่นอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับบ๊ายบาย ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่น้ำตกวชิรธารเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ
อ่า โอ้โหเหมือนน้ำตกอะไรนะที่จานอะ
เฮ้ยอันนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
อันนี้เป็นน้ำตกวชิรธารจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อ่า
ก็จะใหญ่กว่าน้ำตกกาญจนบุรีที่เราไป
ใช่
เป็นน้ำตกอะไรนะ
จักรดิน
จับกระดิ่นที่กาญจนบุรีใหญ่กว่าเยอะเลย
อ่า น้ำโคตรสวยอะตอนนั้นในกล้องอะ
สวยละ
สวยเลย
ครับทุกคนตอนนี้น้ำตกวชิรธารนะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูแล้วสวยมากเลยนะครับมันเป็นน้ำตกที่สวยกว่าที่สองเลย แล้วก็ใหญ่กว่าด้วย แล้วก็ละอองน้ำนี่กระเด็นมายันเนี่ย
เปียกมาแล้ว
เปียกหมดเลยโอเค
กล้องกึ่ง
ใช่กล้องเกิ้งเปียกหมดเลยก็ยอมครับเพื่อเก็บภาพความสวยให้ทุกคนได้ดูนะครับต่อไปเราจะไปที่ไหนก็รอติดตามเหมือนเดิมนะครับทริปนี้แล้วแต่ทัวร์ครับผม
ไป
ครับทุกคนอยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำเนาะ
อ่า
ก็จะไปกราบไหว้หลวงพ่อ
ทำใจ
ทันใจ
ตอนนี้เราไปซื้อดอกไม้
ไปซื้อ แล้วก็จะขึ้นรถสองแถว
สองแถวครับ
คันแดงนี่เลย
30 บาท
ราคาสองแถวขึ้นไปข้างบนก็30 บาทเนาะ
อ่าใช่
ซื้อดอกไม้กัน ครับทุกคนซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะขึ้นรถสองแถวเสียค่ารถสองแถวอีก30 บาท นะครับผม
โอเค
ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงวัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปกราบไหว้กันนะครับผมเดี๋ยวก็จะเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมไป จากที่เรากราบไหว้เสร็จแล้วนะครับกำลังสวย
อ่าสวยอยู่
สนามบินอยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่อ่ะ
นั่นสนามบินนั่นน่ะ
กูยังไม่เห็นเลยเนี่ย
เมื่อกี้เห็นเครื่องบินลงอยู่
แต่เจอกันใหม่
เจอกันใหม่ เจอกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่ม่อนจาวดอยกว่าจะมาถึงนะมืดเลยเป็นจะมืดเลย
ม่อนแจ่มเป็นไงบ้างครับสวยไหมขึ้นมา
ใช่สวยมากนะตอนนี้อยากขึ้นไปเก็บข้าวเก็บของกันก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจะพาชมข้างบน
เดี๋ยวจะพาชมรีสอร์ทเรานะครับว่าสวยขนาดไหนโอเคไว้เจอกัน ตอนนี้เราก็มีอยู่ที่ม่อนจาวดอยนะ
บน ข้างบนเลย
อยู่ข้างบนเลยเป็นเต็นท์
เราเป็นเต็นท์สนาม
หมายเลข23 ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ
โชว์
อารมณ์คล้ายๆที่ไปไร่ยุทธนานะครับใช้ประสบการณ์ที่ไร่ยุทธนา
มันมีห้องน้ำรวมไหมข้างบนเป็นอะไรนะข้างบนเป็นเต็นท์โดม
เต็นท์โดมเต็นท์โดมของเราเป็นเต็นท์สนาม
แล้วก็มีเต็นท์บ้าน
เดี๋ยวขอเก็บของข้างในก่อนละกันครับทุกคนตอนนี้ผมก็จะเปิดกำลังเข้าเต็นท์นะ ก็จะรีวิวอุ้ย โอ้โหได้สวยเลยถอดรองเท้าตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเต็นท์เปล่าๆอย่างเดียวแล้วก็มีผ้าห่มมาให้นะครับผ้าห่มนี่ผ้าห่มโคตรเย็นนะข้างในอ่ะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวเก็บของเข้าของก่อนนะครับแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็รอกินหมูกระทะนะครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อรอรับชมนะครับ ก็จะพาเดินชมเต็นท์นะครับเต็นท์โดมของม่อน
เจ้า
อะไรนะม่อนจาวดอย
เต็นท์สนามอยู่ข้างล่างนะ
แล้วก็มีเต็นท์นู่นนี่ครับเต็นท์ไอ้ยาวๆนู่น นี่ก็จะเป็นเต็นท์สนามนะ เรานอนเต็นท์สนามกันก็ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้นะครับที่เชียงใหม่ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับที่เชียงใหม่ที่ม่อนแจ่มคืนนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
What if I'm not good? What if I'm not good? If you never let me back. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never let me back. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never let me back. What if I'm not good? What if I'm not good? If you never let me back. They told me that I always had to be good, but being good always bring problems, it's true. So I learned it, and now I know I don't wanna play it, play it, play it, but maybe I'm crazy, but I'm wrong, baby, it's true, yeah.